Summer Grand Sale เสิร์ฟใหญ่กลางปี ลดแรงสูงสุด 80% ตั้งแต่ 30 พฤษภาคม ถึง 13 กรกฎาคม เสิร์ฟไม่อั้น Fashion, Beauty, Dining, Entertainment, Gadget and IT และ Sport ลดพร้อมกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ พร้อมเสิร์ฟตั้งแต่ 30 พฤษภาคม ถึง 13 กรกฎาคม ลดสูงสุด 80%กับ Summer Grand Sale ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
Summer Grand Sale ช็อปดีชีเสิร์ฟ